เอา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 เดี๋ยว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  มาแล้วมาแล้วอีกตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งแล้ว
โพ่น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 ดึงโยโพ่นโพ่น
ไหนล่ะเดี๋ยวทางนั้นอย่าเฝ้าเด้อทางนั้นน่ะเอาทางนี้ก่อน โอ้ย ไงบักไงตัวนี้ก็ได้ ทางคุณจะตอดแล้วครับ ว้าเขาว่าโขงเป็นยังสี่บ่
เอาวะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ พบพ้อกับช่องเบียร์บ้าเบ็ดอีกแล้วนะครับมือนี้ มือนี้สิพามาตกปลาหน้าดินครับ
น้ำโขงน้ำโขง
เป็นไม้น้ำโขงครับ นี่ครับ
ใส่กระสังปลา
ใกล้กับสร้างป่าบ้านทาไข่นะครับบ้านทาไข่ ใต้บ้านทาไข่ลงมาจังหน่อย เป็นไม้ จังหวัดบึงกาฬนะครับบ้าน ทาไข่ครับ มือนี้เอาเบ็ดมาหกคันครับมือนี้หกคือเจ็ดเจ็ดคันครับ
เย็ดเย็ด เพื่อเขา
มาถึงมารุ่นเรา มันจะได้พอ โลบ่มือนี่ป่า ลงเบ็ดไปได้สิบนาทีแล้วยังบ่ทันได้มีอย่างอยู่ครับ ตรงนักเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
จังหวะ โอ้ โอ้ ไอ้สี่เนี่ยแม่ โอ้ เดี๋ยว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  ปลดก่อนปลดก่อน
อ๋อไหลลง ไหลแล้ว
ปลาตัวแรกมาแล้วครับ เก่งตัวใหญ่เลย ใส่เอาใส่เดี๋ยวมันหลุดมือ
โอ้ คนกันอยู่เดี๋ยวจานขาดปัด อืมเอาอีกแล้วบ่
ของบาท
ของก็เฮ็ดคือบักนั่นว่าหั่นล่ะให้มันปล่อยไปสักก่อน คือบักซุ่มจังว่า ถ้ามันดึงออก ปล่อยไว้เบิ่งจะเข้า
เงียบๆเลย นี่ยังดึงอยู่นี่ มันยังดึงอยู่เลย
ดึงมันก็ต้องหลุดลองเบิ่งอีกดู โอ้ นี่เลยเนาะบาด
ว่าจังสั่นเนาะบาดเนาะ ปลาอยู่อยู่ด้วยนี่นะ
เออ
อันรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ว่ามันตัวใหญ่บ่เหรอ
หน่วยว่าว่าสร้างแล้ว
โอ้ย โอ้ย
นั่นยังล่ะ
มันยังล่ะนะ
ถุงยางบ่ถุงยางกับมาปลากับมีตัว
โอ้แพมเพิร์ดบ่ โอ้ อย่างน้อแพมเพิร์ดบ่นี่ โอ้ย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 เดี๋ยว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 อย่าติงอย่าติง เฮ้ย ดุดดุด ตัวที่สองมาแล้วครับ ไอ้ฮอตแพมเพิร์ด โอ้ย
โมแมนดอก
มันกางเกงบ่
มันส่งขาดเสียขาด
สองแถมครับ โอ้ย แม่มันนี่
ถึงโคกไปไกลๆคุณน่ะ
จิ้มลงแล้วเอาขึ้นบ่ได้แล้ว
เนี่ย
เอา
ผมก็ไปเอายานนี่แหม โอ้ยเนาะ นี่อย่างหวะ
มาแล้ว
เข้าของไว้หลายที่
สาม สาม
ไปเอายาน
นี่โอ้ย งาม
ขาดแล้ว
ตัวที่สามมาแล้วครับนี่ โอ้งามเลย
ขาดไปแล้วหนึ่งอัน
<laughs> ฟังพุ่นพุ่นขาดแล้ว
โอ้ย ตายแล้ว
มาวางไว้ก่อน นี่ครับ
ขาดไปแล้วหนึ่งลูกแล้ว
อีกแล้ววะ โอ้ย
ปล่อยไปเลยท่าน
โอ้ย อันนี้โอ้เพิ่นเอาแล้วทางหุ่นเพิ่นเอาแล้วเพิ่นเอาแล้ว นี่ครับ
อ๋อป่าแบบนี้เนาะโอ้ยบ่มีป่าโอ้มีอยู่
อันนี้บ่มีจังได
โอ้ยคนได้ตัวใหญ่ แต่ของยังได้ใหญ่กว่าคนบัด
<laughs>
โอ้ ได้ได้ได้
มานำกันสองสาม
เอ
คนเนาะครับ
อโซปา
นะโอ้ยตัวปลาเพิ่นน่ะ
หักวะ
<laughs> มานำกันสองสามคน แม่นบ่ แม่นบ่ โคตรดัง ยิงแบบโคตรดัง
ตัวใหญ่แหนบโคตรบ่
<laughs> เด้แมนอยู่ตัวนี้
แหนบโคตร
อ่าโถมาแล้วครับอีกตัวนึงครับ โอ้ยหยุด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  นี่ครับพี่น้องอีกตัวนึงครับ มันซีละแมนตัวที่ซีละมั้ง ปลาเก้งปลาเก้ง นี่ครับ เอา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 เดี๋ยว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  มาแล้วมาแล้วอีกตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งแล้ว
โพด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 ดึงโยโพดโพด
ไหนล่ะเดี๋ยวทางนั้นอย่าเฝ้าเด้อทางนั้นน่ะเอาทางนี้ก่อน โอ้ย ไงบักไงตัวนี้ก็ได้ ทางคุณกระตอดแล้วครับ ว้าเขาว่าโขงเป็นยังสี่บ่ นี่ครับบักไงเลยตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ กระสั้นก่อน มาโอ้อันนี้กระบงตันกันเดี๋ยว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 
อ๋อปล่อยเอาไปใส่มันมาจับ
มามานี่ ปลาตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้นี่ครับมาอีกตัวนะครับเอามื่นมื่นมื่น ซ่อนกันเลย มามา แล้วมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
พูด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 
ไหนล่ะ
พูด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 ขันน้อยพูดคิดว่าขันเฮาดึงขึ้นยานี่
มันว่า มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตรงที่ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้นักนัก โอ้ใหญ่อีหลีบาทเนี่ย
ว้าปากมันก่อนละเงือ
โอ้ใส่ตองเลยตัวนี้ รุด อ่าโอ้บักไงเลย
มันบ่ปล่อยออกก่อนท่านเบียดปล่อยมันลมลงก่อนเปีย ลมแต่ปลาหญ้าไว้ก็ได้ตัว
นี่ โอ้ตัวนี้บักไงครับ สามสี่ขีดนะตัวนี้สามขีดไป
ปล่อย
นั่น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 เอาอีกแล้วอีกแล้ว ไงตัวนี้บัดนี้ ไงแท้ ไงแท้ ไงแท้
โอ้ เขาอีกไง ดึงเขาต้องเลย
เข้าแม่เข้าแม่เข้าแม่ เอ
เอาแล้ว
อจังสั้นได้ไหม โอ้ สูงงามมาเลยครับพี่
นั่นนั่นนั่นดึงเรือท่านนั่นนั่นใกล้ๆนั่น
ไหนล่ะ
ใกล้ๆนั่นใกล้ๆนั่นเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ผมมีโอยูโอยูตัวนี้ เป็นยังว่าเป็นยังเอาไว้ก่อน พุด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  เอาปาก เอาปากเต็มเต็ม สองดวงเลย โอ้ นี่ครับไส้สวยอีกตัวหนึ่งโอ้ย
มาย้ำมาพี่เรือปัด กูบ่หลุนปอพูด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 ขั้นสูงขั้นสูง ขั้นสูงขั้นสูง
ไปไปไป แล้วต้อง
ขั้นสูงนะ เอาเลยป่ะ เอาเลย เล็กตั้งไปเนี่ยเหรอ เอาเลย โอ้ยมันเกิดขึ้นเบา
เฮ้อเฮ้อ
โอ้
เอาอีกแล้ว
โอ้
เอาอีกแล้วตัวเก้าละ
พ่อพ่อถ่ายดูถ่ายพ่อถ่าย ถ่ายถ่าย ไปเบิ้งไปเบิ้งโอ้
เอามาโซ่เอามาโซ่ ปลาตะเพียนตัวนี้
ปลาตะเพียน
เย็นบ่
โอ
แล้วปลาปากบ่
้ ปลาปากปลาปากพี่น้องเอ้ยปลาปาก
โอ้คือดึงแห้งแต่ว่า
อืม
โอ้
ดึงแห้งปลานี่เหรอเนาะ
เออ
โอ้
โอ้ดึงแห้งดึงแห้งคน
อืม แม่นบ่ ตะเบิ่งพี่น้องเฮารอลุ้นกันเด้อมื้อนี้ ตะเบิ่งบักสองสามโลสิดึงเบ็ดมื้อนี้
มาเนี่ยจักมามาจะเกลือเนี่ย
เอาละวัน
แล้วแล้ว
โอ้ ไฟบ่
มาแล้วปลาเรือนไฟตัวแรกเลยละ นี่ กวนขนาดพ่อเลย เอา แกะ แกะออกได้เป็นร่อนเนาะ
มันกูมีไฟเล่นบ่ไฟมาดีแท
อ๋อเรือน้ไฟครับตัวแรกเลย
ของ บ่หลุดเถอะวะ
ตัวแรกในรอบสองชั่วโมง หมดไปสองชั่วโมงแหละ อ่ามันนี่ อิ่มเมียเพิ่นละบ่มันเลยลงมา
ไอ้ที่ สองตัวแล้วแม่ หลังนั้นก็หลุดหลังนี้ก็หลุดแม่ โอ้เราที่จะสูงเลยเขาเว้ย เออเออเดี๋ยวแล้วบัดเออ
อืม
เอาคือแห้งเลยพ่อ
เออ
ปากง่ายเนาะ
มาทำไม โอ้ ขาฟัง
อืม
วุ่นวานบ่
อืม
โอ้เก็บบักไงไหมพ่อ
ตัวน้อยเด้อเนี่ยปลาน้อย
ปอปากปอปากโอ้ มาแล้วครับ เพาะสองดวงเลย เอาวางสักก่อนวางสักก่อน
มันปานนี่ล่ะ
คนขออยู่มาสองดวงสามดวง
โอ้
โอ้มันไม่ต้องใช้ดอกหมู
บ่ มันก็สองดวง
โอ้ยหมูมันไหว
อะไรวะ
แกง ได้กินหมูก็หลังของแกง โตแน่ดิ มันเป็นโตจากใด ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมต้องไปใกล้ใกล้
ปลาปากพี่น้องปลาปากน้อยเพิ่นว่าเพราะว่าปลาปาก
ตายตาย เพิ่นเอาแป้งปั้นออกเอาแม่นแล้วเนาะ
อ่ะพ่อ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  คันแรกพ่อคันแรกเร็วเร็วเร็ว โอ้ยอีกขนาด
เอาแล้ว
ค่อยค่อย
ค่อยก็ได้
เอาคือเบาแท้ ผมมีด้วยนี่เต้ ซึ่งแต่ที่แรกเราก็เรียบแล้วแล้วเลย
รู้ตัวสิ
เอา
โอ้เบื่อ ปลากินก็ได้ เพิ่งแต่โทรศัพท์อยู่หันละ เจ้าเบิ่งเบิ่ง เจ้ามันคล้องกันบ่ ฮะคล้องกัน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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย ของก็ดึงไปทำนี้ ดึงไปทำไมปลาขึ้นไปทำไม
อ๋อพ่อเบิ่งดู นั่งตาเหลื่อมเมาเมาอยู่แม่
ปลามันสิเฮ็ดได้บ่
เอาปดเอาปลาปดเอาปลาอย่าเฝ้าปดอันนี้นะ โซะไปโซะ ปล่อยอีกซะแล้วเนาะ
มาแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้วนี่ เริ่มมาแล้วปลาตะเพียนอีแตงไง ปลาเลยสิได้ก่อน
เอา เอาละครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะครับเที่ยงแล้วจะกลับกันแล้วครับเมื่อนี้ นี่ครับผลงาน ปลา ปลาเก้งนะครับได้ประมาณ สองสามโล มีแต่ตัวใหญ่เลย เอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ